สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนก็กลับมาพบกับครูเมย์นะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนการเปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะสำหรับการเปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แล้วเนาะวันนี้คุณครูจะมาทบทวนนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่คุณครูมีคลิปวิดีโอการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็วิธีการเปิดปิดเครื่องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกับครูเปิ้ลอีกเช่นเคย นักเรียนรู้หรือไม่ว่าการเปิดปิดคอมพิวเตอร์ที่ถูกวิธีมีขั้นตอนอย่างไร หลังจากเรียนเสร็จแล้ว นักเรียนจะสามารถเปิดปิดคอมพิวเตอร์ตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง เราไปเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อน มีขั้นตอนดังนี้ 1. ตรวจสอบปลั๊กไฟ ว่าเสียบแน่นอยู่หรือเปล่า หรือถ้ายังไม่ได้เสียบก็ควรเสียบให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนห้ามเสียบเองนะ ต้องให้ผู้ปกครองช่วยเสียบ เพราะว่ามันอันตราย 2. กดปุ่มเปิดเครื่องที่ CPU กดตรงนี้นะคะ 3. กดปุ่มเปิดจอภาพ หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์จะเริ่มทำงาน ให้นักเรียนรอจนกว่าคอมพิวเตอร์เข้าสู่ระบบปฏิบัติการนะคะ บริเวณหน้าจอเราเรียกว่าเดสก์ท็อป ส่วนรูปภาพที่หน้าจอนี้นะคะ เราจะเรียกว่าไอคอน เราสามารถเลือกใช้งานแต่ละไอคอนได้เลยค่ะ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ 4. ปิดโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่ให้เรียบร้อย ก่อนการปิดเครื่องนะคะ 5. คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start ที่มุมล่างซ้ายของจอตรงนี้ค่ะ 6. คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Shutdown หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะปิดตัวเอง หน้าจอก็จะดับ อย่าลืมกดปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ 7. ถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อย ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะดึงปลั๊กออกต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะว่าไฟมันอันตราย ถ้าเราปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆ ได้ถูกวิธี ก็จะสามารถยืดอายุการใช้งานคอมพิวเตอร์ให้อยู่นานได้นะคะสำหรับวันนี้ นักเรียนก็ได้รู้จักการเปิดปิดคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงถัดไปจะเป็นอะไรนั้น รอติดตามชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการเปิดปิดคอมพิวเตอร์นะ นักเรียนคิดว่ายากไปหรือเปล่าคะ ไม่ยากนักเรียนสามารถทำเองได้นะคะ แต่ขั้นตอนที่นักเรียนไม่สามารถทำได้คือขั้นตอนอะไรคะ เสียบปลั๊กนักเรียนต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนเสียบปลั๊กนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีการใช้ไฟฟ้านะคะ อาจจะทำให้นักเรียนเกิดอันตรายได้นะคะ ดังนั้นนักเรียนควรให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะคะ ต่อไปนักเรียนคะวิธีการปิดเครื่อง ขั้นตอนสุดท้ายนักเรียนต้องทำยังไงคะ เดี๋ยวก่อนขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน นักเรียนกดปุ่ม start นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าอะไร วิธีการปิดเครื่อง shutdown แล้ว shutdown เสร็จแล้วนักเรียนทำยังไง นักเรียนต้องรอให้คอมพิวเตอร์ดับก่อนใช่ไหม นักเรียนถึงจะถอดปลั๊กออกใช่ไหมคะ แล้ววิธีการถอดปลั๊กนักเรียนสามารถทำเองได้ไหม ไม่ได้ นักเรียนต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนดึงออกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่มีการบ้านนะคะ แล้วก็คุณครูก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ